จัดมาให้แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ทักเข้ามาหาผมนะครับ แล้วก็ถามว่า Honda Jazz Gd มายังครับพี่ วันนี้จัดมาให้แล้วนะ มาพร้อมกันเลย สี่ คันนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ของแต่งแต่ละคันก็แตกต่างกันไปนะ วันนี้เรามีทั้ง สี่ คันอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ มีคันไหนบ้าง คันแรกนะครับ เป็นปี สองพันหก นะครับ เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด แต่งให้ครบเลย minor change เรียบร้อยนะครับ VTEC เกียร์ออโต้ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ คันต่อไปคันนี้ปี สองพันเจ็ด นะครับ สี silver เหมือนกันนะครับ ล้อขอบ สิบห้า นะ ลงตัวมากนะครับ โหลดให้เรียบร้อยท่อครบเลย ภายในหนังสีดำนะครับ คันนี้ก็เอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่ากันนะครับ อ่ะ คันต่อไปคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ปี สองพันหก เกียร์ธรรมดานะครับ ภายในตัวนอกนะ เป็นตัวฟิตนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบห้า นะครับ ติดฟิล์มให้ครบนะ เครื่องเป็น VTEC นะครับ เกียร์ธรรมดาเอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่ากันนะ อ่ะ คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ถูกสุดนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นะ อ่า คันนี้เกียร์อะไร อ่ะ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะ สีแดงนะครับ ลงเล่มเรียบร้อย จัดทรงให้ครบเลย คันนี้เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที่ผมพูดมาราคานี้ส่งให้ฟรีทุกคันนะครับ สองร้อย กิโล ราคาที่บอกไปเนี่ย ส่งให้ฟรีทุกคัน สองร้อย กิโล เครื่องเกียร์แอร์จบทุกคันนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ ออโต้ช็อป นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก นะครับ เต็นท์อยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไซน้อยนะ ใครหาแจ๊สนะครับ ให้ไวเลยนะ นานๆจะหารถสภาพดีๆมาได้นะครับ